สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์เหรียญยอดนิยมต่างๆนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้นะครับ แล้วก็ดูราคาตลาดว่าปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปครุฑนะครับ หลวงพ่อเส็งวัดบางนานะครับ จังหวัดปทุมธานี ผมบอกไว้เลยว่า คนเนี่ยส่งเข้ามาให้ผมดูเยอะมากนะครับ เป็นร้อยๆเลยนะครับ วันนี้ผมได้องค์สวยมาก็เลยจะมาแบ่งปันความรู้แบบเอาให้ละเอียดนะครับ ละเอียดไปเลย เอาให้จบนะครับ ก็ใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาทางไลน์หรือเบอร์โทรศัพท์ได้นะครับ ผมหรือโทรมาได้นะครับ ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่าง หรือว่าส่งมาทาง Facebook นะครับ เพจเป้ยางโทนพระเครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะเอาให้ละเอียดเลยนะครับ ครุฑหลวงพ่อเส็งวัดบางนานะครับ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ การสร้างครุฑเนี่ย รุ่นนี้นะครับ มีจำนวนการสร้างโดยประมาณ สองหมื่น องค์นะครับ ครุฑหลวงพ่อเส็งวัดบางนาเป็นเนื้อตะกั่วชุบทองแดงนะครับ ผมจะให้ดูไปกันช้าๆนะครับ ไปเรื่อยๆ อาจจะยาวนิดนึง เห็นด้านจมูกไหมครับ จะเห็น เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ปรับไฟนิดนึง จะเห็นเนื้อตะกั่วนะครับ แล้วก็มีผิวทองแดง ตรงนี้นะครับ ตรงปลายจมูก นี่ก็คือเนื้อตะกั่วชุบทองแดง หรือคนเขาเรียกกันว่าอาบทองแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นเนื้อตะกั่ว ส่วนตัวครุฑนะครับ ก็จะไม่มีความตึงอะไรมากนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่ว เราสังเกตได้ที่ปลายจมูก แต่ความไม่ตึงนั้น เรามองด้วยตาเปล่านะครับ ครุฑเนี่ยมีความคมลึกชัดเจนนะครับ ไม่ตึงแต่มีความครุฑ <laughs> ความคมนะครับ มีความคม เรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมครับว่ามีความคมทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือก็คม แม้ว่านะครับ เนื้อตะกั่วเนี่ยจะไม่คม จะไม่ตึง แต่เรามองด้วยตาเปล่าตัวหนังสือคมนะครับ พระเนี่ยวิธีการสร้างนะครับ พระเนี่ยเป็นหล่อช่อ เป็นบล็อกประกบด้านหน้าและด้านหลัง ทำไมผมถึงรู้นะครับ เพราะว่านี่ครับ ดูที่ก้น ก้นมีร่องรอยการตัดช่อนะครับ ยังเห็นเนื้อตะกั่วอยู่เลยเห็นไหม และมีการ ประกบ เป็นร่องรอยการประกบของบล็อกนะครับ ตรงนี้เป็นช่อและมีร่องรอยการประกบ การสร้างรุ่นนี้ คล้ายๆวิธีการสร้างเจ้าสัวสอง ผมดูพระนะครับผมจะใช้เหตุและผล ในการดูใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามา ดูนะครับ มีเหตุและผล ในตัวของเขาเองนะครับเห็นไหมครับว่าพระเนี่ยมีรอยประกบใช้บล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับ ตรงนี้สำคัญ คือการสร้าง ครุฑนะครับ และเห็นไหมครับว่า พระเนื้อในเนี่ยเป็นเนื้อ ตะกั่วนะครับ แล้วก็มีทองแดงอยู่เปลือกนอก พระส่วน ด้านหน้านะครับ ตรงปีกเนี่ยมีความคม ถือว่าคมนะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ย มีมิตินะครับ ถึงตัวตะกั่วจะไม่ พื้นจะไม่คมแต่ปีกคมนะครับ แล้วเรามาว่าที่ด้วยด้านหลัง ด้านหลังครุฑนะครับ อันดับแรกเลย เนื้อทองแดงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพระแท้เนี่ยเกือบทุกองค์นะครับเขาจะมี อาจจะเป็น ค่าผิวนะครับเนี่ยริ้ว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 ลงมานะครับ ช่วงเนี้ย นะครับ เรามองด้วยตาเปล่านะครับ มองด้วยตาเปล่าตัวหนังสือหลวงพ่อเส็งวัดบางนานะครับ ปทุมธานีเนี่ย คมนะครับคมคือมองแล้วสบายตาอย่างนี้เขาเรียกว่าพระแท้สบาย พระแท้ดูง่ายสบายตานะครับดูแบบนี้ ที่เขาเรียกกันก็คือดูแบบนี้ดู เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าตะกั่วเนี่ย เขาไม่ตึง ย่นๆนะครับ พื้นเหรียญ อ๋อผมลืมตรงนี้นะครับแล้วพระนะครับเป็นหล่อประกบเนี่ย บางองค์เนี่ยเห็นไหมครับว่ามีครีบ มีเนื้อเกินเนื้อปิ้นเล็กน้อยนะครับเกิดจากการหล่อ เราส่องลงไปเราพยายามใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการ พิจารณาพระนะครับดูรวมๆแล้วเนื้อทองแดงนะครับพระ รุ่นนี้เห็นไหมครับตามซอกเนี่ยก็จะมีผิว ประหลอดประหลอด อาจจะมีม่วงม่วงตามซอกนะครับ เก็บผมจะเก็บรายละเอียดในการดูพิจารณาดูรวมๆให้หมดนะครับ ตามซอกนะครับ ทั้งด้านล่างด้านบน ตรงนี้ ปากคุณถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าสวย ใครมีก็ยินดีนะครับรับเช่าบูชาส่งมาดูได้นะครับ ทางไลน์หรือโทรมาหาผมนะครับผมทิ้งไว้ด้านล่าง ดูไม่ยากนะครับ แล้วบางองค์นะครับ การที่เขาจะจุ่ม ตอนแรกจะเป็นเนื้อตะกั่วเปล่าใช่ไหม จุ่มเนื้อทองแดงนะครับ อาจจะมีร่องรอย ร่องรอยการพันนะครับเขาจะใช้ลวดทองเหลือง ในการจุ่มเนี่ยพันตรงเนี้ย นะครับ บางองค์ อาจจะได้เห็นนะครับบางองค์ก็อาจจะไม่มีร่องรอย การรัดนะครับ แต่นี่ยังมีร่องรอยเห็นไหมครับว่า ตรงเนี้ย ตรงที่ผมชี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีร่องรอยการรัดลวดทองเหลืองนะครับ เห็นไหม หนีไม่ออกเหตุและผลนะครับการดูพระ เห็นไหมมีร่องรอยนะครับ ดูไม่ยากนะ คนส่งมาเยอะมากคลิปนี้น่าจะจบนะครับพี่ๆน่าจะ ดูกันเข้าใจลึกซึ้งนะครับสามารถไปใช้ได้จริง ไป ซื้อเป็นขายเป็นนะครับผมบอกเลยผมก็ยินดีนะครับดีใจด้วยนะครับเป็นวิชาติดตัวนะครับ ไม่สูญหายไปไหนแน่นอน แล้วมาถึงนะครับราคาค่านิยมตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ หลักหมื่นต้นนะครับ ยังไม่แพงสักเท่าไหร่แต่เป็นพระที่ได้รับความนิยมนะครับทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่ามีวิธีดู นอกจากผมนะครับ พี่ๆสามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ผมไม่ปิดกั้นเรามาแลกเปลี่ยนนะครับหรือเหมือนสร้างกลุ่มแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับใต้คอมเมนต์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ผมซื้อพระมาบางทีก็ นะครับจะได้มาแบ่งปันความรู้ แลกเปลี่ยนกันนะครับอย่าลืม กดแจ้งเตือนสม่ำเสมอนะครับและจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเสมอวันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับมาเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ